แม่น้องร้อยให้ให้คิดฮอดเพิ่น บ่ให้บ่ให้ เออเออโอ้ยเพิ่นมาอยู่อีกโดนเพิ่นก็มา แล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวไปใช้เลย ลูกสาวเจ้าไปใช้นี่ บ่ลูกผู้ใหญ่ไปใช้
เมื่อเฮินครับ
โอ้โอ้บ่ให้ก็ย่าบ่ให้ก็ย่า เพิ่นก็มาจอบเด้นี่ก็ เพิ่นยังสิมาให้พี่เพิ่นซื้อดินอยู่พี่เพิ่นสิมาดุอยู่ บ่แม่นว่าเพิ่นสิเมื่อเลยได้เพิ่นเมื่อจังหน่อยเพิ่นก็มาอีกนี่บ่ดนดอกบ่เกินสองเดือนสามเดือน พอหุ่งนี่ก็เมื่อไทยก็บ่ดนจังหน่อยเพิ่นก็มาบ่ต้องให้เด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความฮักความแพงของชาวบ้านเนาะฮัก เออแม่ลินพี่น้องเอ้ย แม่น้องร้อยก็จนไห้นำพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นพี่น้องให้ไปเอาข้าวแม่น้องร้อยบ่
ไปน้องลอยกับเพิ่นนี่เพราะว่าเราว่าลึกเข้าเพราะว่ามีเป่าหนึงคอยเอามา
โอ้บ่ให้เด้บ่ให้บ่ให้
เราบ่ให้จะมาเอาเข้าให้ลูกสาวลูกสาว
เออเออมามาเอาข้าว
อ่า
ให้
บ่ไอ้เลยมันจะไปเอานี่ไอ้เลยไอ้เลยมันจะไปเอากันไอ้ไอ้มาไอ้ลอยจะไปเอาบ่
เจ้าสิมาส่งบ่ อ่าไป
เดี๋ยวพ่อเพิ่นเบิ่งเออเอาสบายดีอ่าเดี๋ยวเพิ่นเบิ่ง เออสบายดีอ่าไปไป เออเออเออไป ไปไปไป
เออเออโดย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 อ้าวบ๊ายบายแน่น้องเลยบ๊ายบายบ๊ายบายมานะ
เออ
<laughs> พี่น้องเอ้ย อ่า อ่า แม่น้องร้อยให้ให้คิดฮอดเพิ่น บ่ให้บ่ให้ เออเออโอ้ยเพิ่นมาอยู่อีกโดนเพิ่นก็มา แล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวไปใช้เลย ลูกสาวเจ้าไปใช้นี่ บ่ลูกผู้ใหญ่ไปใช้
เมื่อเฮินครับ
โอ้โอ้บ่ให้ก็ย่าบ่ให้ก็ย่า เพิ่นก็มาจอบเด้นี่ก็ เพิ่นยังสิมาให้พี่เพิ่นซื้อดินอยู่พี่เพิ่นสิมาดุอยู่ บ่แม่นว่าเพิ่นสิเมื่อเลยได้เพิ่นเมื่อจังหน่อยเพิ่นก็มาอีกนี่บ่ดนดอกบ่เกินสองเดือนสามเดือน พอหุ่งนี่ก็เมื่อไทยก็บ่ดนจังหน่อยเพิ่นก็มาบ่ต้องให้เด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความฮักความแพงของชาวบ้านเนาะฮัก เออแม่ลินพี่น้องเอ้ย แม่น้องร้อยก็จนไห้นำพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคิดฮอด แม่เก้ย จะสิไปอยู่ต่างประเทศนำเพิ่นบ่ เจ้าจะไปบ่ ใหญ่ไวๆเด้อ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อหุ่งเพิ่นก็มาจอบเบิ่ง เฮือน โอ้พ่อหุ่งเพิ่นแต่งตัวหล่อๆตัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เออเพิ่นแต่งตัวหล่อๆตัวมื้อนี้
วัยรุ่นเลย
วัยรุ่นได้เป็นวัยรุ่นเลย เอ้าแม่ลินเพิ่นยังจอบเบิ่งเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าจะน้อยเพิ่นแหละสิพาเพิ่นออกเดินทางพี่น้องเอ้ยทางแม่ลินก็
เป็นไง
เจ้าดวงดีได้เจ้าได้เพิ่นน่ะเฮ็ดเฮือนแบบนั้นบ่คือผู้อื่นเลยได้เฮือนแบบนั้นเนี่ยนะหลังตัวเนี้ยบ่คือกับไผเลยได้ เจ้าดวงดีเด้อเจ้าเด้อ เจ้าสิได้เฮือนเฮือนงาม นี่พี่น้องเอ้ยดอกกลาง
เงินแบบแบบคนละแบบคนละแบบบ่ไม่เห็นคือกันได้
แม่นบ่มีไผคือกันเบิดพี่น้องเอ้ย
ดินแบบไหนเขาก็แต่งแบบนั้นเลย งามงามเดี๋ยวจะมีงานต้องใจเย็นๆ
ปั่นดินก่อนพี่น้องเอ้ย ปั่นดินก่อน มาไวๆเอาเสียมมาเลย เอาเสียมเสียมไว้นะบ่าวสิออกไปเลยได้ มาเอาเสียมมาขุดนะบ่าวสิบอกนี่
ไปกลัวไอ้ตรงเสียม
เออมาจับเชือกพร้อมเจ้านะ ทั้งเลย
อืม
พี่น้องเอ้ย เลย ได้ให้เอาแก้วนะขาเฮาให้มา
โอเค
มามาขุดเอาไว้ ลูกยากพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยคันเขาเลยเล่นโทรศัพท์เลยลูกยากจะบ่ได้แล้วโทรศัพท์นี่พี่น้องเอ้ย
อย่าได้ยา
เออจะได้ยา
เชิญเลย
ไม่จะได้ยา เอามัดใส่ต้นไม้นี่ก่อน มัดน้อยๆหนึ่งบ่ต้องมัดแน่นเด้อ เออต้นไม้น่ะก็ได้อันเดียวกันนะนะเออดึงไปบ่นี่ดึงไปพี่ ดึงมาพี่น้องเอ้ยปั่นดินนี่ก่อน เบิ่งเด้อ พี่แหละพี่พี่จะดึงดึงมาใส่บอลเขาอยู่นี่ นี่นี่นี่ เออเอาคุดนี่นี่เลยนี่นี่คุดนี่นี่ คุดเลยนี่ มึงก่อนมึงก่อน เออหนึ่งไปใส่เออได้แหละคุดนี่แหละ อืมปลดมาไปแก่มาป่ะนี่ ไปแก่มาเสือกนะ บ่บ่เบี้ยวบ่เบี้ยวเขาสิดึงไปใส่ต้นต้นนั้นเด้ เพราะว่าเศษของน้ำมันเราอยู่ทึ่งเนี่ยมันแคบได้คันดึงไปบน
คือบ่เห็นแล้วพูดกัน
ใช่
ชั่วดินชั่ว
ข่อยบ่ทันได้บอกเล่าเลย
บอกว่าไหม
เออสิบอกเล่าแล้วเราบ่อยู่ เอาขุดไว้ไว้เลย ขุดไว้ขุดไว้ไว้
จากนอใส่เลย มัดใส่นอต่อก็ได้
ไม่ไม่ไว้ที่ไหนตัดหลัก
มา เออ เอาเอาเสียบเสียบเสียมลงก่อนเบิ่ง เบิ่งเลยเบิ่ง
สบาย
เอามัดใส่นี่ของใส่ซื้อก็ได้ เออจับไว้ บ่ บ่เอาขึ้นสูงนะก็ได้หน่อยนึงดึงขึ้นอีกหน่อยเลย เออจะดึงขึ้นอีกเออ นี่ มันจะไปซึ่งรักตัวนี้เลยหามาขุดนี่เลย
ชิงหลักนี่มา
นี่นี่เออ
อยู่นี่เลยเนาะ
อืม
จอเลย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อัน คือทางนี้คือว่าจะแคบไปหน่อยนึงบ่วะ เอานี่ก็ได้เลย เลยจะขุดพี่ ขุดพี่ก็ได้นี่เออให้เจ้าอีกหน่อยนึงก็ได้เออ ยันยันดินเจ้าบ่พอตั้งเฮือน อืมคุดคุด ดึงมามึงดู ลักเก่าเราก็อยู่นี่แล้วว่าลักเก่าเลยนี่เนาะ
ได้ได้บ่นี่นู่นแหละ
อืมลักตัวนี้ลักเก่าเราไง
โดย
อืม เอามาขึ้นขึ้นมาขุดพี่เลย นี่มาขุดพี่ก็ได้นี่ ขุดนี่ Billy บอกนี่ นี่ขุดนี่เด้อ ปั่นดินให้กระเจ้าก็พี่น้องเอ้ยให้ทางพี่น้อยเดียวนึงนะดินเก่าเราก็ซ้ำนี่ใช่
ลงน้ำในชุดที่ใจเลยก็ได้หรือเปล่าลูก
เออห้องน้ำขุดสีแจเลยก็ได้ ขุดกลมก็ได้แล้วแต่เจ้าเจ้ากะว่าปอกมันลงได้อ่ะเขาก็ได้ถมเด้ประทานมันลงเด้ บัดนี้หาชีให้ขุดเลยได้บัดนี้ห้องน้ำนี่เดี๋ยวสิถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นให้ขุดบ่อนใด ตัวนี้ลักนี่มาใหญ่ไหมเลยบัดนี้ มันแคบโพดลักตัวนี้มาใหญ่ไหมเด้อ พี่ ใหญ่ออกมาพี่บัดนี้ ลักตัวนี้หายับออกมาพี่หน่อยนึงพี่ ตัวหนาวออกตัวไหนเออ ยับ
ไปเอาเข้าอ้ายจะเป็นคนที่บอกให้เมื่อวานนี่เอาเรื่อยเจ้าน่ะ
ยับ เลยเอาเสียมมาขุดไว้เลย ขุดไว้ก่อนเด้อ
รู้ไหมมันรู้ไหมตะกี้นั่นแหละ
อ่าพี่น้องเอ้ย มิลินเพิ่นสิเมื่อเลย
อ๋อไป
อ่ะเจ้าขุดนี่ ขุดบอลนี่
อ่ะไปกันเด้อไปเด้อ
เออ เออ
ได้เด้อ
ไปเลยมาเลย
อ่าอย่าพามิลิน มิลินบอกเพิ่นให้ขุดห้องน้ำก่อน อ้าวพออ่ำเพิ่นจะเมื่อเลยเออขุดเลยขุดเลย บ่แม่นดินเล่ามันคาพังนี่มานี่บอลลูกปักลากไว้นี่
ตั้งอะไรไหน
นี่เด้นี่ ดินเก่าเรากับบอลนี่แหละดินพังนี่นะลูกแบ่งให้เขาทางนั้นมีแต่น้อยเดียวนึง
นี่ เออคันเราขุดได้ยังแต่ขุดว่ามันสูงโพดอ่ะ
บอสตัวนี้ห้องน้ำของกระเจ้านี่มันเป็นหลักเก่าของเราเด้หลักเก่าของเฮือนหลังนี้มันลงไว้พี่เด้
อ๋อ เนี่ยก็ขุดอยู่ดิ
เอออยู่พี่นี่
เอออยู่นี่
ทีนี้เลยนะ
เอออยู่นี่ด้วย เพราะว่าอันนี้มันทอซื่อๆนะเพราะของน้ำมันจะออกมาพี่เลยเจ้าทอส่วนไปซื่อๆเจ้าจะทำกันลงมาพี่เลย เนาะเพราะว่ามันน้อยมันมันเป็น
เจ้ากล้าว่าคุดเจ้าใส่อันนั้นได้
มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมดินแล้วนะ เอออันนั้นจะเป็นบ้านเลย
นี่เบิ่งใส่ใหม่
แล้วเป็นเออพอ Billy แล้วแบกมาแบบนี้
บ่ลักเก่าเขามันก็อยู่นี่อยู่แล้วนี่
เออ
พี่มันลงไปพี่
แล้วมันฮอตพี่ปะ
แม่แม่ลักเก่าเขามันก็อยู่พี่เด้พี่
เออ
นี่เด้หลุมเก่าเรานี่เด้
เออนี่จะมันเสลี่ยงนะมันเป็นสามเหลี่ยมเราก็ต้องขุดอยู่นี้แล้วขุดอยู่หันเก็บน้ำเด้
แม่นแม่นแม่น โน่
พอบ้านพนักของสวนมันจะอยู่พี่ เห็นไหม เห็นดิ มันเป็นสิจับไปเลยมันไผ่จับไปจับไป
ลืม
มันเป็นเสียมันนี่ มันเป็นสามเหลี่ยมเจ้าให้อยู่นี่บ่ได้มันสูงโพดนี่นะข้างนอกจากเจ้าเคลียร์นี่ลงไป เออ
บ่เจ้าขุดก็ได้ข้าเจ้าข้าเจ้าดูอ่ะเจ้าขุดตัวนี้ลงก็ได้
นี่ เออเจ้านี่เจ้าขุดลงไปรถมันจะบ่เมื่อย
ขุดให้มันเพียงแล้วก็จังขุดลง
แล้วเจ้าก็เอาคุมอยู่นี่อันนึง อยู่นี่อันนึง เพื่อมันบ่เสียที่ไอ้บ่อยมันเสีย
ตั้งอยู่นี่เนาะ
เออตั้งอยู่นี่บัดน้ำธนามาห้องน้ำเจ้าจะอยู่นี่บัดอาบน้ำเจ้าจะอยู่นี่ นี่ เข้าใจบ่บัดอาบน้ำจะอยู่นี่ บ้านจะอยู่นี่ เข้าใจบ่ โอเค เจ้าเคลียร์ลงมาโลดแปลงมันซื่อๆบ่นี่เคลียร์ลงมานี่เพราะว่าพวกนี้เจ้าไหนเขาเจ้ากันเขาก็ต้องเห็นคุมของเขาคือกัน
แม่นแม่น
เออ
เจ้าเห็นก่อนเจ้าก็ให้ลงก่อน
เออเจ้าเฮ็ดก่อนแล้วเขาจะได้จี้จุดคันธนาเด้อสมมุติเด้อนี่เจ้าเฮ็ดแล้วปุ๊บห้องน้ำคันสมมุติพระเจ้าบ่อยากให้เสีย
อืม เลยมาขุดพี่ก่อนหลุมหนึ่งมานี่นะบ่าวสิมาให้นี่
เสียนั่นลายนะ สมมุติว่าไปเป็นเครื่องปุ๊บห้องน้ำเราอยู่นี่ห้องน้ำจะอยู่นี่เข้าใจป่ะ แต่ว่าดีที่สุดน่ะบ่ต้องปีนเข้าหนทางห้องน้ำมันบ่ดีจะปีนเข้าบ้านโลดตัวบ้านจะอยู่นี่เด้เจ้าก็ปีนเข้าสิมันดีกว่า
นี่ขุดนี่
เออ โอเคเข้าใจบ่เข้าใจเนาะ จะจะเปลี่ยนเจ้าเตรียมตัวนี้ก่อน
เจ้าขุดรถอยู่นี่นะ
เออ
บ่เพิ่นบอกนี่เจ้าขุดเจ้ากะว่ามันใส่ปอกนี่ลงอ่ะเฮ็ดสองข้าง
เออ โอ้เจ้าเคลียร์ลงมาเด้อนี่ ได้เยอะนี่เพราะว่านี่เราเคลียร์ลงมา
นี่ก็ดินหนึ่งเลย โอ้ยเดียวเด้ออันนี้
เออนี่ แป๊บเดียวเดียวน้อยเดียวเนี่ยเจ้าขุดออกแล้วเจ้าบ่ต้องเคลียร์กันแล้วเจ้าขุดเป๊ะลงหันขุดเป๊ะลงหันเลย อืม
อืมบัดละหาลักมาพังใช่เด้อ
ไป
ทั้งพี่ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดอยู่โน่นไปแล้วพี่อยู่พี่
เออ แมน คันโน้นหลายก็บริเจ้าเห็นดูข้างหลังให้เราเคลียร์ลงมาหมดนี่
เออแม่นแหละเนาะ
เออ อืม
อยู่อยู่บอนเทิงนี่บ่
เออ
เนาะชุดพุ่นเนาะ
พอพอ
เราปักไว้
เออเพราะว่าของเขาเจ้าอยู่เพิงของเขาเจ้ามันมีโนน
แม่นแม่นแม่น
ป่ะ เออเมื่อไรเด้ออ่ะบายอ่ะโชคดีโชคดีอ่ะจะมาเอาเข่าเจ้าอืมไป
มามามาเอาเข่า
เออ
ให้ไปเอาเข่าแม่น้องร้อยบ่
ไปต้องลอยกับเพื่อนนี่เพราะว่าเราว่าลึกเข้าเพราะว่ามีเป่าหนึ่งเขาเอาเรามา
โอ้บ่ให้เด้บ่ให้บ่ให้
เราบอกให้จะมาเอาเข่าให้ลูกสาวลูกสาว
เออเออมามาเอาเข่า
เออ
ให้
บอกไอ้เลยมันจะไปเอาเนี่ยไอ้เลยไอ้เลยมันจะไปเอากันเออเออมาไอ้ลอยจะไปบ่
เจ้าสิมาส่งบ่ อ่าไปส่ง
ไป
ไปส่งเพิ่นเลยบ่นั่งเลยไปส่งแม่ลินบ่
เออมา ไปไปสิ พวกให้เด็กน้อยลากซอยกันเลย
เด้เจ้าจะมาถืออันกระเป๋านั่นนี่
และน้องไปปลาแป้นเนาะ
เออ
ปุกว่าตรง เออ ของ Billy นะมันของ Billy
เอาแม่นบ่
นี่ยกก็ได้นี่นี่นี่ยกนี่อะไรนี่นี่เอา
แบกเลยก็ได้
นักบ่เฝ้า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 เอานี่เข้าก่อน
เอาวางลงก่อน
เอาวางไว้ก่อนว่าไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปกันเป็นเรื่องมาก
ไว้ก่อน
อ่า ถือว่ามื้อนี้ก็ อย่าลืม
เออไปบายเด้อไปก่อนเด้อ เออ เออเออ กลับแล้วเด้อ โอ้โอ้โอ้ เออเท่าหน้าเด้อ มาไปเอาต้นไม้ เออส้นแซ่บเด้ออันกินอันเพิ่งกินกบ
ตัวโตบางใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวมานี่
เออ
<laughs> คือเงาแต่เป็นยังลูกคือไห้
โอ้มีแต่คนงามๆผมนี่
แม่หายบ่
อันนี้ก็ธรรมดาต้องตัดตั้งสี่ถดอก ซ่าแล้ว
คนที่ดื้อ แม่หาย
เออมันฮ้อน อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนไป
แม่นเมืองเอาละ
แม่นบ่เออเงาเด้เนาะ
โอ้มีเงาอีก มีเงาพร้อมมีเฮาพร้อมเนาะ
นั่นเพิ่นว่านี่เงา
เด้ทางกระแหง
นี่เงา แต่แม่นต้องเงียบไปเลยจักเป็นไผไป
โอ้ เมื่อหน้าพวกเจ้าใหญ่พวกเจ้าไปเป็นบริการมาเล่นเด้อ พวกเจ้าใหญ่ประมาณสิบแปด
<laughs>
สิบเก้าปีนี่จะน้อยนั่งเลยนั่งเนยนี่
พอเดี๋ยวธนาแม่มาแม่ก็จะมา พาไปเล่นพุ่นเนาะ
โดย
เป็นบริการมาเล่น ถือกระเป๋าพลใบพลใบนี่สี่คนเจ้า
เออ แปลงต้นไม้ดีๆแม่แปลงต้นไม้ดีๆ ฮะ อ่าเส้นแซบเส้นแซบ ได้เข้ามีสองเป่าแล้วแบบแล้วแม่มันของแม่น้องลอยอันนึงแล้วเขาให้ให้สร้างอันนึง
โดย
ฮ้อน
เอ้าสบายดีสบายดีสบายดีเด้อ
สวัสดี
สบายดีเออ
ไม่นี่ลูก
แต่
เออ ที่จีขี้ควายวะ
โดย
เออตัวน้อยแท้
ไม่เล่นกินบ่
บ่มากินได้ก็เจ้าอันเอาเข้าให้เราเป่านึงแล้วก็ให้อันของน้องลอยอันนึงน้องลอยไปเอาไปของเอ้ยเจ้าน้อยอันยังเลยน้องไม่เป็นของไม่ได้เห็นอ้ายเราในเมื่อวานนี่
เออหรือเออ
ใคร
ละเมือพุ่นเนาะ
น้องร้อยบอกเออ
เออ โอ้แต่กี้กินกินได้นี่บ่กินแล้วมันจะบ่ท้องบ่ดีเดี๋ยวนี้ ปวดท้อง บ่ตะกี้เขาก็กิน เขาก็มักตัวเอาไปคั่วกินไปเก็บมาว่าคือซื้อมา
เก็บเอาขุดในขี้ได้ไหมขี้งัว
ขี้งวนแม่นแม่นแม่นแต่กี้ข่อยอยู่ลาวนี่ข่อยบ่ฮู้ว่าคุณได้ขี้ควาย ข่อยไปซื้อมากินอุ้ยแซ่บแซ่บมันนี่ไปฮอดฝรั่งเศสไปเบิ่ง
คลิป
เขายังขี้บ่แม่นเอาขี้ควายเนาะเขาเอาขี้ควายออกแล้วก็ขุดในก้องก้องขี้ควาย แต่มันคือตัวน้อยแท้วะแต่กี้ตัวใหญ่กว่านี้นะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยมี
บ่มันหักกันใหญ่มันหักกับอันนั้นได้ออกเด้เขาบ่ทันถามมันใหญ่
โอ้ มึงดูเพิ่นจีเบิ่งเลยบ่น้อยๆเขากินข้าวกันเป็นตาแซ่บ สบายด
สบายดีเด้อ
ี
มาจื้อกล้องไหนจื้อพี่ใด
เออเออ
จื้อกล้อง
โอ้มัน
เออพี่น้องสบายด
โอ้จักเลยนะ
ี
อุ้ยสบายดี
อืมเออรู้จักความไหมเจ้า
เออน่าจะบอกปิ้นใส่กล้องแล้วนะ
แม่น
สบายดีเฮาแต่ปิ้นใส่กล้องอืม บ่มีกล้องบ่สบายดีเด้อมึงเออ
เดี๋ยวสิดังแม่จะหน่อย
เออ
ในเท่านี้น่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
สบายดี
สบายด
ทุกเทื่อเอิ้นีนานเห็นบ่เดี๋ยวกล้องเด้
พี่พี่สบายดีพี่สบายดีพี่สบายดี สบายดีเออ
มันเป็นตาซังได้บักน้อยๆนี่น่ะนั่นว่าที่สบายดีนี่มันบ่มันบ่เบิ่งเฮามันปิ้นใส่กล้องโลดน่ะสบายดี
อ่าเอาสบายดีเมลินสบายดีเมลินสบายดีเมลิน
สบายด
สบายีดีสบายด
โอ้ยสบายดีอ่ะสบายดีกล้องสบายดีกล้อง
ีเออ สบายดีกล้องนี่สบายดี
เออข้างนอกข้าง
ดี
โอ้เออ
ในนะ
เออ
เป็นคือเหมือนกัน
อู้อันนี้หน้าพอหน้าพอเลย อืม
สบายดี
คือว่า
ฮะ
เพราะมันนั่งแน่ใจเลย
เออนั่งแบบนั่งแบบแน่ใจขนาดเลยนะมึงพนังหัน
มั่นใจที่สุด
มั่นใจขนาดเลย เออ
เหยียด
บอกเขาเจ้านั่งไปเนี่ยมันเย็นนะมันนี่มันเย็นแบบมันเย็นนะเลย
เออเห็นบ่เจ้าเฮ็ดบ้านแบบนี้แล้วเจ้ากับลูกเต้าก็สบายนั่งก็เย็นเนาะ
ตารางก็เย็นพร้อม
เออ คือเพิ่นคือกันจะได้เห็นว่าเฮ็ดมันก็เย็น
สบายดีสบายดีลุงใหญ่ลูก
อ่ะสบายดี นะโอ้ยแต่นะ
สบายดีพ่ออ้ำนี่สบายดีพ่ออ้ำ
สบายดีลูก
เราจะบอกว่าผมเรากินข้าว
เมื่อยเลยเราวันนี้
แล้วล่ะบ่ แล้วก็สิได้ไปละแม่น้องลอยก็ให้ให้ให้แม่น้องลอยหั่น
เอาไห้นั่นกินหอดไปลิ้น
เออก็ยอดท่านเขาจะบ่อยากเข้ามาเขาอีกตุนเขา เออเออ
โอ้บ่ให้พ่ออ้ำบ่ให้บ่ให้บ่ให้จะนอยไม่ลิ้นเมื่อบ่ให้
นิสัยบ่ดีที่เราเยืน
อยู่ ก้อนละ
เออ เออเอาใจใส่กระเป๋าไปเนาะ เออมันจะเซฟอยู่นั่น
อ่าเจ้านายเพิ่นก็มายามอีกอ่าบ่โดนดอก
เดี๋ยวอีกบ่โดนก็มายาม
ดูอยู่
เจ้าหน่อยเริ่มเฮ็ดบ้านแม่ฟิวก็จะได้มายามอีกจะเริ่มเฮ็ดบ้านแต่ละคนเขาก็ต้องมายามมาเบิ่งเขาใส่ คันเริ่มเฮ็ดบ้านเขาก็ต้องมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งเขาใส่เขาใส่ แต่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเขาใส่ก่อนแล้วไปที่บ้านพ่อเฒ่าอันนั้น ไม่แป้นบ่พออยู่ประมาณเจ็ดแผ่น
เอาบ่พอเจ็ดแผ่น
พอทางในหันพอเราขั้นห้องแล้วเพราะว่าเมื่อวานอันอื่นแม่แม่นำมันมีเก้าแผ่นแต่ว่าเราไปขั้นห้องแล้วเออเหลือแต่เหลือแต่เจ็ดแผ่นแล้วก็หมดละแต่ว่าเราขอสิบแผ่นซะเพราะว่าเราสิเราสิปิดตู้ข้างนอกให้พร้อม
ตัวทึ่งประตูทึ่ง
เออตัวทึ่งข้างสิเราสิปิดให้มันงามเออเอาสิบแผ่นแล้วโลด เออมันได้เขาเราบอกว่า เจ้าเบิกเงินยังบ่ได้เด้อเขาต้องกลับไปบ้านโอนเงินให้ Billy แล้วเจ้าค่อยเอาครับตอนนี้ยังเบิกบ่ได้เรามีข้าวกินเขามาเอาข้าวก่อน
อ๋อเอาข้าวให้เพิ่นก่อน
เออเอาแล้วไปกินเด้อโอเค เออเออแล้วเขาว่าเจ้าหน่อยจะไปเวียกเจ้าแล้วก่อนแล้วเจ้าหน่อยจะจะเอามาให้ทอส้วม แล้วเรื่องบ้านนี่ก็คือว่าโจ๊ะไว้ก่อนบ่ได้
คือว่าแล้วแล้วแล้วเนาะไม่เล่นเนาะไม่แต่อันนี้แล้วเลย
แล้วมาทุกแนวนอกจากว่าเออคันเขายังบ่เฮ็ดบ้านนั่นคันเพิ่นมันไผจะไม่ส้วมเพิ่นเขาค่อยเว้ากันอีกเทื่อนึงนะส้วมนี่มันสำคัญเด้มันต้องมีทางเข้า
ที่จริงอัน คันเป็นไปได้นะเฮาเฮาคอยบอกเขาเจ้าเฮ็ดเอาก็ได้มันมันก็พอได้อยู่
ที่จริงนะมันมีทอทอแล้วนะมันเป็นสำคัญเป็นทอเด้เฮ็ดปั๊บ แล้วปูบ่จำเป็นให้ไปเจ้าเฮ็ดตีซี่แยกเจ้าเทรถสมมุติมีของเรานั่นเนาะเจ้าเทใหญ่ๆเลยเทปูน เทปูนแล้วฝั่งฝั่งส้วมก็ได้
ของอันของอันน่ะลุงยังสิให้เพิ่นจ้างเพิ่นขุดแล้วก็สิให้แฟนน้อยๆแฟนน้อยๆมาเฮ็ด มาคอยเฮ็ดแต่ละน้อยโดยเฮ็ดมื้อละน้อยละน้อยเอา
ที่จริงอะเด้อเขาจะฟังเด้อส้วมนะคันยังบ่ก่ออิฐก็ได้ลูกคันสมมุติว่าสำคัญมันปู ปูแล้วปุ๊บนี่เขาตีฝากระจาดอ้อมก็ได้มันเป็นห้องน้ำส่วนแบบว่าให้มันมีห้องน้ำอะนะแล้วมันนั้นมีเงินแล้วค่อยก็ก็นั่นก็ได้มันได้สำคัญมันมันมีมีทอตัวนี้สองอันละแล้วก็ส้วมแล้วก็ต้องตีฝากระจาดแล้วก็อาบข้างในได้มันก็โอเคแล้วนะเออเออเออเอาฉันไปก่อนเด้อ อ่าบ๊ายบายอ่าสบายดีเด้ออ่าอ่าเดี๋ยวเธอหน้าบ้านยามเด้อ เออโอ้ยเดี๋ยวพวกเจ้าขึ้นฮอดคอยไหนคอยว่าละ
ได้ตามพวกจำเป็นกัน
ฮะ
ป้ามาดินขึ้นได้ป่ะ
เออ เอ้าลูกชายจะมาแล้วลูกชายจะมาแล้ว
จะหน่อยเพิ่นก็มาบ่ต้องให้ดอก
หันลูกชายเออเออเออ หันลูกชายเรามาแล้วลูกชายเรามาแล้ว
โอ้ดูตัวไอ้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นดูตัวเมลิน
เออดูดู
อืม
มันจะเช็ดหัว
โอ้ดูดูดูเก่ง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 
ดูดู
เอามาได้เชยเนาะ
เออ
บ่
Hmm, c'est pas lui. Il a emprunté.
เอา
อ่ามันรถจักรเป็นของเรา
รถจักรเป็นของเราบอกของไผรถจักรไง
ลูกชายจะมีรถจักร
ของเรา
ของเราบ่
<laughs>
ของเราก็บ่แม่นผู้ของเราเราก็รับจ้างเราแบบรถเอื้อยนี่ปื้อเลย
เขาให้ อ๋อเขาให้ขี่ได้หรือตัวเดี๋ยวนี้รถเจ้า
เอาขี่ได้แบบนั้นเลย
โอ้
มือติดยังบ่ได้ติด
เออ
อืม
เออ
บ่รถคันใหม่หั่น
แม่ละคันไม่เบิ่งอายก็เมื่อยติดแล้วติดที่มันติดจะเอื้อยลองขี่ลองคือกัน
คือกันบ่
เออ
อ๋ออืมอืมอืมบ่เฮารถมือสองกับแปลงแน่ธรรมดาแหละ
แม่ฟิวแล้วก็มีคอยเนาะ แม่ร้อยแล้วก็มีคอย นี่เจ้าก็ยังมีเห็นว่าเป็นพ่อพ่อของผัวเจ้า <laughs> พ่อผัว แต่ละคนมีพ่อ <laughs> ดีแล้วดีแล้วมีคนหักแพงมันดีแล้วเออเออ
เลย
เออเออ โอ้เพิ่นบ่มีรถจักรผู้นั้นน่ะเนาะ
โดย
เอาไปคิดตึกตักตึกตัก
รถ เขา
นี่
ฮะ
ผู้นี้แห้งคักนี่ผู้นี้แห้ง รถจอดจอดเรื่อยๆนั่น <laughs> ขี่ได้อยู่บ่รถเจ้านะ
เออ
ขี่บ่ได้ละจอ
โอ้ยนี่ขี่ได้กับบ่โดนกับกระทิมแล้วนี่นะเออ
เออ บ่ได้อยู่พี่นะเขาเจ้ามันสิตายเขาเจ้าก็บ่ให้ตายได้สิโซ่ก็บ่ให้โซ่ได้
บ่ บ่เป็นหยัง
ห้ามตายห้ามโซ่รถเขาเจ้า
โชว์นี่ก็ไปส่งเชลโลมันแข็งแห้ง
บ่ บ่เป็นหยังเดี๋ยวเทื่อหน้าก็พอฟิวแล้วได้คันไหมแม่ฟิวก็ขี่คันนี้
โดย โดย
พอแม่ฟิวแล้วก็ขี่ไปขี่มาอยู่นี้เออ
ขี่เป็นอยู่บ่รถจักรไหมพี่
เจ้าขี่เป็นอยู่บ่รถจักร
ปล่อยเฮียนไปนั่นแหละคันใด
พอเฮียน
อย่าว่าอย่าว่าขี่มือแรกก็เฮ็ดลักหัวเขาเบิดแถวนี้หมดเลยตอนนี้
เฮียนไปโลดเพราะว่า
ลูกแต่เก้าก็ลูกบ่เป็นคือกันลูกค่อยเฮียนไปขี่มา
เออ บ่เจ้าหน่อยเจ้าไก่พอฟิวสอนเจ้าหน่อยนึงเพื่อเจ้าหน่อยเขาส่งลูกไปเรียนหนังสือแป๊บเดียวเขี่ยวไปเบิ่นึงนะเขาบอก
อืม
เออใจเย็นๆมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
แม่ลินเพิ่นอยากให้เด็กน้อยในบ้านนี่เขาโรงเรียน
เออ
ดีใจนำ
แม่นแม่น
เออเออ เจ้าหน่อยคันสมมุติเวลา เดือนเก้าเดือนสิบเขาเปิดโรงเรียนหั่นคันจะมีรถจักรเออคันบ่ซั่นกะคันบ่ยะคันว่าให้เฮียนกะน้องลอยได้ไอ้ฟิวได้กะย่างไปนำกันไปส่งเออ
ติดรถไว้ถ่ารถยังบ่ฮ้อน
ไปนำกันไปเฮียน เฮียนเขาก็เฮียนหน่อยนึงกลับบ้านก็ค่อยมาเบิ่งเจ้าตอนเจ้าบ่ได้หยังเจ้าก็เบิ่งเบิ่งลูกก่อน
สบายด
แรงมาเขาก็ไปีขายมันจะบ่ฮ้อน
สบายดี
สบายดี
สบายดีนี่สบายดีสบายดีสบายีดี
นาน สบายด บ่บ่มีกล้องบ่มีกล้อง
<laughs> เอาเอากล้องนี่สบายดี
อ่ะสบายดี
เมื่อยเลยพี่น้อง
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เมื่อยเลย
รำคาญสุดละอ่ะโอเคป่ะ
เออ
มาไปไป
อ่ะเอา
ไปเด้อโชคดีเด้อโอ้โอ้โอ้อ่าอ่าเออเออเออ
เอา
เออเออเออใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆทุกคนเออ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 อ่ะ
อืม
เออเข้าใจ
แม่ลินเพิ่นสิมาอยู่บ่ต้องให้เด้อเออบ่ต้องให้ดอก
เออ เออเออเออ
โดยโดยโดย
เฮ้ยเอ้าลูกชายเจ้ายางมาหาเจ้าเราจะไปบอกว่าแบบบ่เดี๋ยวพอไม่ยามเออ
โดยเอา เอามีมันระบอกเครื่องให้กับเจ้าให้มันเข้าเอายังเอาให้ระบอกสั่ง
เออเข้าเอาเข้าให้เรียบร้อยแต่สิ
ได้ระบอก โดยอ่าถ่ายลูกชายพ่อหงมา
เออ หาลูกชายเพิ่นเอาย่าไปหาลูกชายเจ้าเออไปไปไป
อืมอืม
บ่เป็นหยังเราให้มาทั้งหน้าให้มาทุกคนแล้วอันนี้มันของวันนั้นเนี่ยให้แม่น้องลอยไปแล้วอ่ะต้องยากนะยากเออต้องยากเออ สร้างเอาไปแล้วนี่
เออเอาไปแล้ว
เออเอาไปเอาไปสั่งกระโดด
เอาเอาเอาก็เอา
เออไปเป็นดีโอวาทลูกลูกชายเจ้า
เอาเด้อไปก่อนเด้อ
เมื่อแข็งแรงครับ
โอ้จีจีขี้ควาย
ให้อยู่ดีมีแฮง
เออ
สุขภาพเข้มแข็งตลอดปลอดภัยทั้งพ่อและแม่และก็
เอออาสาธุเออ
โดยโดยสาธุ
Billy และก็ทั้งบ่าวพ่อหนุ่ม
เออบ่าวพนม
โดยโดย
เข้มแข็งตลอดปลอดภัยเด้อ
เออลุงฟุกเออ แล้วบ่าวฟุกเออเออเออ
ตัดสิออมคืน
เออดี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 เออเออ
ของมันบ่สำคัญปานใดเด้
เออเออเออ
เฮาไปเด็กน้อยเปิด
เออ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 
เปิดแล้วแบก็เลยเขา
เออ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 
เขาออมทางหากอีก
อ่า
เออ
ดีเลยที่
บ่แม่นรถจักรเจ้าติบ่แม่นรถจักรเจ้าติ
บ่แม่นแม่
แม่นบ่
จักเรียกเขา
โอ้
เราไปรับจ้างแล้วเราย่างตลอดเด็กกับ บ่าว
เขาให้บ่
บ่
ให้บ่ให้บ่ให้ตัวก็บ่ได้ให้
เวลาเขาไปเรียกเขาให้ไปเด้
อืม
ยังบ่ทัน
ยืมมานะให้ยืม
อ่ะยืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ให้ยืม
เวลาเขาบ่ได้ไปแบบนี้แล้วเขาโทรให้ไปส่ง
มันขี่ดีจะบอกเขาให้ยืมมัน
เนี่ย
อืม
ก็คือว่าตื้อๆตาๆนั่นแหละ
อ๋อนึกว่าดีถามซื้อเขารถจักรล้าน <laughs> อ่าอ่าโอเคโอเคสนาไป เดี๋ยวพ่อเพิ่นเบิ่งเออเอาสบายดีอ่าเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเออสบายดีอ่าไปไปเออเออเออไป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 
เออโดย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 อ้าวบ๊ายบายแน่น้องเลยบ๊ายบายบ๊ายบายมานะ <laughs> พี่น้องเลย <laughs> เอ้าก็จะคิดฮอดกับตัวพี่น้องเลยเนาะทางแม่น้องร้อย
กระเป๋าเขียวเขาจะใส่เขาจะเอาน้ำออกมันยืนเขาเจ้าไปน้ำเออมันหนักคุณ
ไม่ดิ้นแม่น้องร้อยเราเราหายนั่น
อันนี้กัน
คิดฮอดแม่ลิ้นเนาะ
เออ
แม่ลิ้น
ว่า Billy แม่เจ้าที่ไปยายเขา
โดยโดยโดย
เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปยายนี่เขา
โดยโดย
ลืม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 
ลูกหลานลงมาอีก
ลืมลืมลืม
อืมคนได้เครื่องมาแจกเลยพี่น้องเลย
เออ
เอา
ลืมเหมือนกันอย่าพาลูกบ้านเจ้าจะคนวะที่ห่าน
อันชีเขียวๆน่ะน้ำยาถูแขวเด้อ
เออดูแค่จะไปกินได้
บีบออกใครล่ะบีบออกเออมันลูกกินเมื่อไหร่ได้
อร่อยเจ้ากับแม่เจ้า
ดินจะขุดไว้ซื้อกันบ่ต้อง
เก็บไว้ก็เก็บไว้ซื่อๆลูกเจ้าจะคนก็ลูกเจ้าจะคนก็
ขุดขุดเป็นหลุม มันเป็นหลุมย้อนเพราะเฮาพังรักแล้วมันไปหากันยาก
สี่กับเจ้าก็เป็นก็เป็นห้าเป็นหกป่ะ
เอ้า
บ่บ่พ่อเจ้าผัวเมีย
ลูก
ลูกหลานมาอยู่ทำนาย
ยังไม่ทันได้เครื่องนบแล้วพวกนี้นบดูลูกสบายดี
สบายดีลูก
เออ
สบายดีไหมสบาย
อันนี้ยาสีฟันเด้อ
สบายดีไหมเลยจ้าเข้ามา
ไอ้เลยเขาไอ้เจ้าคนเออฮะเจ็ดคนบ่จ้ะเจ้าเจ้ามีสี่คนบ่ป่ะเอาเบเบ้บ่ไรเบเบ้เบเบ้น้อยบ่ไรเนาะเออห้า
โอ้ดีเลย
ยาอันนี้สบู่เด้อ อ่า
อยากแกะได้
ข่อยบ่เห็นบ่ข่อยบ่ใส่ข่อยขึ้นฮอดพวกเจ้าข่อยยังบ่ให้พวกเจ้าได้นี่ มันเป็นยาอันนี้ยาสระผมนะ อันยาสระผม ข่อยบ่ข่อยมีไส้แล้วนะ เออ ไม่ไผ่บ่ได้ก่อนไอ้ไม่ไผ่บ่ได้ก่อน
เด้ให้เราสั่นเด้แต่ละ
ไอ้สันไอ้สันมีจักคนละไอ้สัน
อืม
ไปหน่อย
โอ้ของเจ้าคือเป็นซี่ของเจ้าน่ะรุดออกมาหมดของเจ้าน่ะเปียกเปื้อนหมด
ไผสิเปื้อนมันเป็นสบู่
สบู่แตกใส่
ไม่ขนมได้ลูกยาได้ยา
โอ้จะน่าจะน่าเขาเฮ้ยจะน่าเขาเฮ้ยลอย
ไปหวีผม
จะน่าแม่เฮ้ย
จะได้ระบายดีผม
ได้แล้ว
พอยังดีอันนี้ได้อยู่ในโรงแรมน่ะ
เออพูดจะได้เลยให้เลยนี่นี่
เจ้าอีก
อย่าย่อน้อง
ขอบใจแม่เอ้ย
จับ มักจะย่อน้องแบบนี้
ขอบใจได้หลายแม่
จบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตู้ให้
ได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อยละโอ้ครบแล้วนะครบคนละ ไอ้ลอยมาตัวเอง
ให้เลยเด้
ไม่ตู้ให้แล้ว
นี่นี่นี่นำเอ้ยกานี่
โอ้ย
เอาให้เจ้าอีกอ่ะ
นำเอ้ยกาเบิ่ง
จะบ่ฮ้อนแดดบ่
เจ้าอีก
เบิ่งนี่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 ตามึง
ไปนั่งตากแดดเลยพี่น้องอะ
เราให้อยู่นะเนาะ
เราให้ ฮ้อนสิฮอดเนาะแม่ลินเลย
อันนี้เหลือ
เฮ็ดบาปเนาะพี่น้องเนาะ
อาสบู่
เข้าห่มหน่อยเด้อ
เอาไปอีกไหมเจ้านี่เป็นลูกไผ่ปะจักเอออันนี้เอาไปให้เราเต็มได้อะ
แม่ลินแล้วบ่บ่ย่างไปไกลพี่น้องก็ยันให้
เอาไปหมดรถเอาไปพ่อแม่จะไป
เออไปปั่นกันรถ
เออเด้อ
กลับไปพุ่นเรื่องไหนนอนแล้วบาดนี้
อืม
เด้อไปเอาไปแล้วแบบนี้ไปแท้ๆแล้วแบบนี้นะ
ไปแท้ๆเลยมันเนี่ย
เออ
เออเออ
อ่าไปแล้วแบบนี้นะไปแท้ๆแล้ว เออไปไปแท้ๆแล้ว
เด้อแม่น้องลอย
เออ ไปยังขนาดไปยังขึ้นฮอดพวกเจ้าได้ยันพวกเจ้า เรียบร้อย
โอเคนะเพิ่นเนาะเอาถือว่าแม่ลินเพิ่นก็แจกเครื่องก็เจ้าแจกแล้วแจกอีกบ่ยอมเมื่อเพิ่นว่า
อ่า
<laughs> เพิ่นขึ้นฮอดผู้คิดฮอดเพิ่นก็ให้นำก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่าค่อยเว้าแล้วว่าต้องมีคนให้ข้อยคิดอยู่แม่ลินก็ว่าว่าคันคันข้อยเข้าไปนี่เขาต้องให้นำข้อยโลดแล้วว่าให้อีหลีเนาะ
เออ
อ่าแม่น้องลอยให้นำพี่น้องเอ้ยเนาะ
อีตุนแล้วเนาะ
ก็แต่ว่าเพิ่นยังสิมาอยู่บ่แม่นว่าเพิ่นจะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
เอออีตุนแล้ว
เอามีแต่ว่าเราจะเดินทางเนาะไปส่งแม่ลินก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเดี๋ยวติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนพี่น้องสำบายดีบ๊ายบาย
เอาคือไทยอะไรกลับมา อ่าอ่า ไป